skin ใหม่แจกฟรีจาก collab เรื่องตำนานหลัวอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันไม่เคยดู เป็น skin ของนาจานะ นาจาคือใคร นาจาก็คือต้นฉบับของแม็กนะจ๊ะ ในเมื่อ skin collab ใหญ่ยังไม่มาก็เอา collab เล็กไปก่อนละกันเนาะ ใครเป็น FC นาจาขอโทษนะ แต่ว่า skin เนี้ยทำให้ฉันนึกถึงปุกก้ามากๆเลย แม่เด็กสมัยนี้จะรู้จักไหมเนี่ย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Goldentermgame บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม RoV ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Goldentermgame ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ ก่อนจะไปรีวิวคงต้องอธิบายเรื่อง skill ต่างๆของนาจาก่อน มันก็เหมือนแม็กไม่ใช่เหรอพี่จะอธิบายอะไร มันก็เหมือนแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือน 100%ถ้าสองข้ามหัวศัตรูมันใช้เบิร์นไม่ได้ แต่มันก็แลกมากับที่ cooldown ค่อนข้างจะไว แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ที่ ulti ต่างหาก ulti แม็กเราจะทำการเปิด map ทั้งหมดแล้วก็ล็อกเป้าศัตรูใช่ไหม แต่อันนี้คือ ไม่ทำการเปิด map และคุณเห็นวงนั่นไหม วงนั่นคือระยะที่เราจะสามารถมงได้ ถ้าศัตรูมันไปอยู่ตรงนี้ เราไม่สามารถมงได้ และการที่เราจะมงศัตรูเราต้องเห็นศัตรูก่อนไม่ว่าที่เราเห็นเอง หรือว่าเพื่อนเป็นคนเห็น ถ้าศัตรูแอบพุ่มก็ไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ฉันวางตุ๊กตาชักหน้าไว้ด้านนอกแล้วก็ในพุ่ม สังเกตแถบขวา ถ้าฉันเห็น2ก็มงได้2ถ้าฉันเห็น3ก็มงได้3มันค่อนข้างจะจุกจิก ไม่เปิด map ไม่พอต้องเห็นศัตรูก่อน ถ้าศัตรูหลบพุ่มก็เรียบร้อยมงใครไม่ได้แต่มันก็มีข้อแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมอยู่มั้ง ก็คือเราสามารถจะหม่งป้อมได้ เคยเล่นแม็กที่แบบว่าจะกด ulti หนีไหม แต่ว่าศัตรูไม่อยู่กันใกล้เหลือเกิน ไปหม่งคนไหนก็ตุย แต่นี้จะหมดปัญหาแล้วก็หม่งป้อมหนีแม่งเลย พอมามองแบบนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมอยู่นะ ฟังมาถึงตรงนี้ main แม็กอาจจะตกใจแล้วว่า พี่กราฟพี่กราฟเขาจะปรับให้เหมือน HOK ไหม ไม่รู้สินะ แต่ฉันได้ยินข่าวที่ค่อนข้างจะตรงกันข้ามกัน นาจาจะถูกปรับให้เหมือนแม็กมากกว่า ก็ไม่รู้ว่าจริงไหมก็คงต้องรอดูต่อไป เอาแหละเดี๋ยวมาเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ ฟิวอยากจะบอกว่าในเกมจริงฉันไม่เคยใช้หม่งป้อมเลย ใกล้จะครบรอบ 10 ปี HOK แล้วก็มาลุ้นนาจากันว่าจะเปิดตัวตอนนี้หรือไม่ คือถ้าไม่เปิดตอนนี้ก็คงต้องเป็นตรุษจีนปีหน้าในนู่น แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองเหรอหยุด เดี๋ยว ให้ฉันได้รีวิวสบายๆหน่อยเถอะนี่มันเกมที่3แล้วนะ เกมก่อนหน้านู้นคือโดนตบยับ ด้านบนมีประเด็นตัวละครที่ฉันไม่ควรจะไปยุ่งด้วยคือมูซาชินะ โดนมันสวนตายแน่ แต่ถ้าไม่นับมูซาชิที่เหลือก็ขาตุยอยู่อาจจะได้เล่นบ้าง ดูสิใครจะโชคดีไม่เอามูซาชิ ไม่เอามูซาชินะก็เอาแม่นางพระจันทร์คนนี้ อ้าว โอ้มันเลี้ยวหักศอกนี่เลยเหรอ คือแม่นางพระจันทร์มันเป็นตัวที่ลากคนไปหนึ่งหนึ่งในมิติอื่นนะ คือล็อกตอนนางว้าพอดีมันก็เลยเลี้ยวซะ โอ้โห ตกใจหมดสวัสดีจ้า 1 2 3 4 5 อ้ายมา5คนเลยเนี่ย อ้าวปู่เลือดน้อย ปู่จ๋าพี่มาแล้วจ้าขนาดนี้ โป้งเหน่งเข้าให้และอะเฮือโอ้ยตัวมูซาชิยก ไอช็อตเมื่อกี้โคตรพระเอกเลยแต่แม่งน่าเสียดายแกทำให้ฉันดูแย่ โอ้โหหยานกู เหยาใช่ไหมถ้าชื่อใน HOK จะชื่อเหยา แต่เฮือโดนหม้อทอดปิดไม่นะกระโดดเอะ หัวหม่งป้อมได้ก็จริงแต่คุณจะเก็บอันติไว้หม่งป้อมจริงเหรอดูเลือดฝั่งนู้นสิมันน่ารักเหลือเกินแต่อุ้ยพิกัดไม่เห็นใครก็ได้เข้าไปแย่มันหน่อยอ้าวหวัดดีจ้าปู่จ๋า ลาวิวจ๋ามาแก้แค้นจ้า หยุดนะมาทอดอย่าตามตูดฉันมาแล้วอ้าวใครโดนวาร์ปมิตินี้ 1 2 3สวัสดีจ้าเกี่ยวตามมากาแฟเต็มหน้า แม่นางพระจันทร์คือถ้าดึงศัตรูเข้าไปแล้วก็ต้องมานั่งลุ้นแบบนี้แหละต่อให้ฆ่าศัตรูได้ก็อาจจะโดนจ้าเอ๋เพราะนั้นเพื่อนต้องพร้อมหน่อย ล็อกใครดีนะคนนี้หรือเปล่าหวัดดีจ้ามูซาชิล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นใครมันจะไปกล้าแหย่มกับมูซาชิ หัวหม่งใครดีลาวิวหรือแม่นางพระจันทร์ดี ลองแม่นางพระจันทร์ดิโอ้โหกูไม่น่าจะได้ออกเฮือเฮือเฮือขอโทษขอโทษขอโทษผิดไปแล้วผิดไปแล้วผิดไปแล้วขอโทษได้ไหมล่ะ ในลาวิวเดินดุ่มๆมาโดนหยานเก็บไหมเอ็กซ์คิวไม่ทันแต่อย่านะยังไม่ชินนะท่าเกี่ยวของ HOK เท่าไหร่เลยฮะมันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ ใครอยู่อันตรายวะนั่นเดี๋ยวก่อนกำลังไปช่วยหัวมงกูล็อกใครวะ บางครั้งฉันก็นิ้วเบียดมองไม่ทันว่าจิ้มใครไปแต่ขอโทษได้ไหมล่ะ เอ๊ะทำไมเราวิ่งมาอยู่ใกล้จังวะ หยานลำหยานลำหวัสดีจ้ามูซาชิรักเพื่อนเหรอจ๊ะรักเพื่อนเหรอจ๊ะ execute ลาดหวัสดีจ้าใครบ้างไม่รู้กูพาไม่ทันแต่เฮือเอ๊ะอันหนาจัดกูตายเพราะหมอหม้อทอดเนี่ยนะ ปู่มาทางนี้แล้วอ้าวเดี๋ยว กูกดอะไรออกไปมันปักหรืออะไรไม่รู้โอ้ยกดปุ่มมั่วๆก็เป็นเรื่องตอนนี้เลือกหัวหม่งใครกูหม่งใครไปไม่รู้กดมั่วกดมั่วทุกอย่างปล่อยหม้อทอดหนีไปเอามูซาชิก็ได้โอ้ หรือเพราะว่ากดค้างไปไม่รู้สินะไม่ค่อยชินกับนาจานี้เท่าไหร่เลย คิดถึงแม็กบ้านเราอะตอนนี้ RV มีโปรเรื่องอิโมจิใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะส่งเรื่องให้เทนเซ็นซึ่งต้องรอนานหน่อยนะเพราะว่าเหมือนช่วงนี้หยุดเทศกาลอะไรสักอย่างหนึ่งมั้งอาจต้องใช้เวลานิดนึงนะมันเป็นโปรจากเวียดนามลามมาไทยและลามไปไต้หวันให้ตายสิไทยมันก็สรรหาโปรเนาะมงใครดีเอามาทอดอยู่คนเดียวนี่นา สวัสดีจ้าแท็กซี่เดลิเวอรี่โอ้โหอาญาขี่มา ลอยเป็นวิญญาณตามติดเหมือนระยะนี้จะไม่เด้งนะคือใน HOK พวกตัวขี่หัวเนี่ย มันมีระยะจำกัดด้วยคือถ้าระยะไกลเกินไปมันก็จะเด้งออกแต่ระยะที่ฉันบินมาเหมือนจะได้อยู่มั้ง เหมือนเราบ้าบวกพอสมควรป้อมเปิ้มไม่ดูกันเลย หมอหม่งใครดีเอา Dark Slayer กันหน่อยทุกคน อ้าวลาวิวอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะลาวิวน่าจะตุยก่อนใช่มันตุยก่อน ว่าจะลาซะหน่อยเสียได้จัง เหมือนจะหม่งซากป้อมได้เลยถ้าเรากะดีๆแต่ว่า ปู่อยู่ตรงนั้นแล้วอ้าวหมอทอดมูซาชิขอโทษได้ไหมล่ะวันนี้จะปู่จ๋านี่แน่หัวหม่งนี่แน่หัวหม่งและ <laughs> กูไปเกี่ยวอะไรนี่ปล่อยไก่ ทุกอย่างเกินความควบคุม กาแฟเต็มหน้า น้องพระจันทร์น่าจะไม่รอด ยานเข้าไปลำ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 ตัดลำเตอร์ลำตัดลำเตอร์ตีบ้าน หัวหม่งซากป้อม ฉันไม่แน่ใจมันหม่งคลิปได้ไหมไม่เคยลองเลยแฮะ แต่เป็นว่า ใช้อติให้เปลืองเล่นๆเอาหน่าคงยังไม่บวกตอนนี้หรอกมั้ง ตอนนี้เริ่มชินมือก็รู้สึกว่ามันเก่งไปอีกแบบหนึ่งนะ พอดีจามูซาชิ นี่แน่มูซาชิอะเฮือ Help me help me เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆฉันยืนได้ทั้งวัน ยืนได้ทั้งวันอยู่ ขอบคุณมากอาญานี่แน่หัวมง นี่แน่ไอ้อู้สอนอนาคตมอทอดบอกไม่รอด แล้วแม่นางพระจันทร์มาเข้ามิติอะไรตรงนู้น รอดหรือไม่ น่าจะเดี้ยง ซอยยิกซอยยับ อีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ย อีกคนนึงเป็นใครวะ ลาวิวเหมือนเราปะน่าจะลาวิวเหมือนเรา เอ๊ะบทจะง่ายก็ง่าย หยานไปเถอะ ชื่อ HOK ชื่อเหยาใช่ไหม ไอ้นี่ชอบให้ป้อมตีกันเหลือเกิน ดาบวิกูมาตอนเนี้ยนะ ตี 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 กดดาบถึกเล่น นี่แน่ เอ๊ะ ลาวิวไม่ได้อยู่ในบ่อแล้วไปไหนวะ เอ๊น่าสงสัย การเล่นก็ประมาณนี้แหละมั้ง ก็พอชินมือแล้วก็รู้สึกว่าใช้ได้อยู่ ตอนนี้คือเหมือนใกล้จะ re-rank แล้ว คือมันจะแจก skin หม้อทอดแล้วก็มีฮีโร่ใหม่อย่างซือชาซินเทียที่ HOK ซีซั่นใหม่มีอะไรน่าสนใจมากเลยฮีโร่ที่ rework ก็น่าสนใจเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ เอาล่ะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นใจกันด้วยนะ ตอนนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า